สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ราศี กุมนะครับ ทุกๆท่านกันด้วย ก็กลับมาทักทายกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ 2564 ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิต อยู่ในเรือนของราศีกุมนะครับ หรือว่าหากท่านยังไม่ทราบก็ใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมของทุกๆปีเนี่ย ซึ่งก็คือคนราศีกุมนะครับ ก็ใช้อ้างอิง ดูคำพยากรณ์ใน EP นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละก็มาว่ากันกับเนื้อหาของ คำพยากรณ์ ประจำเดือนนี้กันเลยนะครับ สำหรับชาวกุมในเดือนกรกฎาคมนั้นนะ จะเป็นเดือนที่ อาจจะต้องเตือนกันเยอะนิดหนึ่งนะครับ ดาวอาทิตย์ ดาวหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนั้น จะย้ายมาเป็นมหาจักรอยู่ที่เรือนอริ นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปัญหาที่ คนอื่นนั้นเอามาให้นะครับ หรือว่า ตัวเองนั้นต้องไปเดือดร้อนเพราะว่าคนอื่นนั้นเป็นสาเหตุ นะ ดาวพระราหูดาวประจำตัวยังคงอ่อนกำลังเป็นนิจอยู่ที่เรือนพันธุ ปัญหาส่วนตัวมันก็มีอยู่แล้วยังต้องมาปวดหัวกับ เรื่องของคนอื่น เรื่องของคนรอบข้างอีกนะครับ ฉะนั้นบอกเอาไว้ก่อนเลยนะ ว่าพยายามอยู่นิ่งๆนะครับ อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นให้มันมากนักในเดือนนี้ อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็พยายามถอยออกมานะครับ ไม่อย่างนั้น เขาจะดึงคุณเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วย รู้ตัวอีกที กระดูกมันก็มาแขวนอยู่ที่คอแล้วนะครับ ทั้งที่เนื้อก็ไม่ได้แทะสักนิดเดียวนะ บอกเอาไว้อย่างนี้แหละครับ บอกเอาไว้ก่อนเลย แล้วก็ดูเป็นกังวลกังวลอยู่นะกับชาวกุม มันคล้ายๆกับว่า คุณจับสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันกำลังจะเข้ามานี่แหละ ซึ่งมันทำให้คุณนั้นวิตกกังวลอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และมันก็จะส่งผลไปถึง เรื่องของการของงานคุณด้วย มันอาจจะทำให้ คุณนั้นไม่มีสมาธินะครับ การงานก็ไม่ปะติดปะต่อไม่สม่ำเสมอ อารมณ์ของตัวคุณเองก็ไม่ค่อยที่จะนิ่งด้วย ควบคุมสติควบคุม ตัวเองก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ ดาวพระพุธดาวปุตตะมาเป็นอริอยู่กับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งก็เป็นมหาจักร นะครับ ก็ให้ระมัดระวังปาก ระมัดระวังคำพูด ระวังนิสัยเด็กๆของตัวเองที่มันจะออกมาในช่วงนี้นะครับ ก็คือ มีความอดทนน้อย ไม่ค่อยที่จะมีเหตุผล ก็ต้องเรียนบอกตรงๆกันอย่างนี้แหละครับ นะ จะได้ระมัดระวังเอาไว้ ฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ การงานโดยเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเครื่องจักรเครื่องกล ที่มันค่อนข้างจะมีความอันตรายก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะ ดาวพระอังคารก็มาอยู่ที่เรือนอริร่วมด้วยอ่อนกำลังเป็นนิด หยิบจับอะไรมันก็มักจะไม่เป็นไปอย่างที่คิด อุบัติเหตุมันก็มักจะมีเข้ามาด้วย ต้องมีสติเข้าไว้นะครับ แม้แต่การเดินทางขับรถขับราก็ด้วยระมัดระวังกันให้มากๆ เป็นเดือนที่ อยากจะแนะนำให้พยายามเลี่ยงในทุกๆปัญหานะครับ บางอย่างมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆ แต่ด้วยอารมณ์ของคุณ ความใจร้อนของคุณมันอาจจะทำให้บานปลายได้ นะ เอามาดูเรื่องของการงานกันสักนิดหนึ่งนะ ดาวพระอังคารดาวการงานนั้นอ่อนกำลังนะครับ เป็นนิดอยู่ที่เรือนอริ แถมยังถูกพระเสาร์เล็งข่มอีก ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาจุกจิกอยู่เยอะอยู่นะ มันมีความอึดอัดมาตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านๆมานู่นแหละ ต้องบอกเอาไว้อย่างนี้แหละครับ คนที่ทำงานประจำอยู่ก็อาจจะ มีโอกาสต้องออกจากงานด้วยนะ ดูคุณอึดอัดมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ หลังจาก ที่ดาวพระพุธนั้นไปวิวาทกันอยู่กับดาววาสนาของท่านนั้นก็คือดาวพระราหู นะครับ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวอยู่พักหนึ่งในช่วงประมาณเดือน พฤษภามิถุนาที่เพิ่งจะผ่านมา พอมาเข้ากรกฎาก็จะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่เรือนปุตตะ หลายคนมันมีปัญหากับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ รายรับรายได้ผลประโยชน์ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน หรือว่าหลายคนก็อาจจะ เจอกับเจ้านายบ้าอำนาจเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์ จอมเนียบ พูดมากอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ จะทำให้คุณหัวเสียอยู่พอสมควร นะครับ แล้วเป็นยังไงล่ะ จะอยู่ร่วมกันได้ไหม คนอย่างชาวกุมเนี่ยเคยให้ใครบังคับได้ซะที่ไหนล่ะ <laughs> หรือนะครับ ถ้าไม่ออกจากงานก็ต้องทนกับ สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่สักนิดหนึ่งนะ แต่ผมว่าใจคุณออกไปก่อนแล้วล่ะ นะ ด้วยปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้แรงใจคุณหมดความศรัทธาที่จะอยู่ต่อมันก็หดหาย ถอดใจนะ อยากออก ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจยากอยู่พอสมควรสำหรับตัวของคุณเอง เพราะว่าด้วยภาระที่คุณต้อง แบกรับค่าใช้จ่ายอยู่ในแต่ละเดือนมันก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับ แม้แต่ผู้ที่ทำงานอิสระก็เช่นกันนะครับ การงานในเดือนนี้ก็มักจะมีปัญหาเข้ามาให้ได้ขบได้คิดอยู่เรื่อย แล้วก็ยิ่งหากประสาทคุณเสียยิ่งคุณโมโหนะครับ การงานของคุณก็ยิ่งจะพัง ชาวกลุ่มบางท่านนะครับทำงานออนไลน์งานส่วนตัวอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ส่วนบุคคลนะพวกอุปกรณ์ต่างๆก็อาจจะมีปัญหาเกิดการขัดข้องได้ ยิ่งในสภาวะเร่งรีบเร่งด่วนเนี่ยยิ่งจะมาติดขัดอีกโอ้ย ต้องใจเย็นๆกันนะครับเผลอๆอาจจะมีทุบข้าวทุบของกันได้ซะด้วยนะต้องระมัดระวังให้ดี แต่ก็ยังดีนะครับที่มีดาวศุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัส ที่มาทับลัคนาอยู่ณช่วงนี้นะครับ ดาวพฤหัสดวงนี้ให้คุณต่อชะตาเป็นล้นพ้นเลยทีเดียว หนึ่งเลยนะครับ ชีวิตจะไม่มีวันตกต่ำ ต่อให้สะดุดยังไงหรือว่าสะดุดอยู่บ้าง แต่ก็จะ ตกลงไปอยู่ไม่นาน ก็จะมีคนเข้ามาคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับ จะมีมิตรแท้อยู่ มีผู้รับผู้ใหญ่คอยดูแล คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ แล้วก็เอ็นดูคุณอยู่นะ 2 ต่อให้ใจร้อนก็จะไม่ถึงกับ ฟิวขาดนะครับ ยังมีความ ยังคิดยังทำอยู่นะครับ ความรับผิดชอบก็ยังมีอยู่ ความเป็นผู้รับผู้ใหญ่ก็ยังคงสูงอยู่ แต่เดือนนี้ที่เตือนเยอะก็เพราะว่า ดาวจรหลายดวงเนี่ยมันส่งผลเสียในช่วง ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองประมาณช่วงกลางๆเดือนนะครับ แต่หากฟิวคุณขาดช่วงนั้นตอนนั้นมันจะทำให้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันย่ำแย่เอา นะครับ ช่วงปักแรกของเดือนนะประมาณวันที่1ไปจนถึงวันที่15นะครับ ก็ยังเป็นช่วงที่อึดอัดอยู่นะ มีเรื่องให้ต้องขบต้องคิดเยอะอยู่ นะครับ หลายคนอาจจะได้โยกย้ายงานเปลี่ยนงานหรือว่ามองหาลู่ทางใหม่ๆนะครับ เริ่มที่จะใจออกแล้วแต่คนที่ทำ อาชีพเสริมอาชีพอิสระนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดี จะเป็นช่วงที่ มองหาช่องทางใหม่ๆ มีช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างรายได้เข้ามาค่อนข้างที่จะ ให้ได้เลือกสรรเยอะนะครับ พอข้ามเข้ามาวันที่16ไปจนถึงวันที่20นะ ช่วงนี้แหละที่เป็นช่วงที่ผมบอกว่าอาจจะต้องระมัดระวัง ใจของตัวคุณให้มากๆนะครับ ก็อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นให้มันมากนะครับ อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ช่วงนี้ก็อย่าเข้าไปเผือก <laughs> นะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ อารมณ์นั้นมันพุ่งพล่านฟิลมันขาดง่าย ที่ผมอยากจะบอกก็คือ บางอย่างคุณก็อดทนมานานนะเนาะก็ต้องเข้าใจบางอย่างมันก็เหลืออดนะพยายามอยู่ให้นิ่งๆก็แล้วกันนะครับหยิบจับอะไรช่วงนี้มันก็มักจะไม่ค่อยราบค่อยรื่นหรอกอารมณ์มันจะกวนจิตกวนใจอยู่ตลอดแต่พอขยับเข้ามา ตั้งแต่วันที่21เป็นต้นไปนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ช่วงนี้จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่มันร้อนๆอยู่มันก็จะเบาลงการงานก็จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะ ดาวพระอังคารอยู่กับดาวพระศุกร์เป็นคู่มิตรคู่เสน่ห์มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากครับจะได้ราบจากต่างเพศ นะครับจะมีคน ลุมล้อมให้การช่วยเหลือค่อนข้างที่จะเยอะดาวพุธถึงแม้ว่าจะตกอริก็จริงแต่ก็อยู่ คู่กันกับดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นมหาจักรก็ใช้คำพูดให้เป็นให้เกิดประโยชน์ก็แล้วกันนะเรื่องบางเรื่องถึงแม้ว่ามันจะไม่ดีแต่หากเราฝืนทน พูดให้มันดีพูดให้ดีเข้าไว้เสน่ห์อยู่ที่ปากมันก็จะดีขึ้นมาเอง นะครับเพราะที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าความสำเร็จนั้นมันจะ มาจาก บุคคลอื่นหยิบยื่นเข้ามาให้กับคุณนะครับหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนอื่นหากคุณพูดดีคุณก็จะมีเสน่ห์มีคนพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณพร้อมที่จะยื่นมือให้ความช่วยเหลือคุณเยอะเลยทีเดียวช่วงปลายเดือนนะ ไม่เป็นไรหรอกชาวกุมหลายท่านเนี่ยพอผมเตือนก็กลัวแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ บางเรื่องมันรั้งเอาไว้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยมันไปครับฝืนไปมันก็เหนื่อยตัวเองเอากำลังไปเริ่มในสิ่งใหม่ๆดีกว่านะครับและอีกอย่างนะชาวกุม ถึงคุณจะลำบาก แต่มีคนตามคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเลยนะ อย่าไปคิดว่าตัวเองนั้นต้องแบกรับปัญหาอยู่คนเดียวคอยแก้ปัญหาอยู่คนเดียว ผมมองเห็นคนคอยสนับสนุนคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ข้างหลังก็มีอาจจะช่วย ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรแต่ว่าหากคุณยิ่งไม่มีเขาคุณก็ยิ่งจะลำบากไปกว่านี้ นะครับใกล้ๆตัวคุณก็มีคล้ายๆกับว่าเป็นผู้หญิงนะอาจจะเป็นญาติคุณก็ได้หรือว่าเป็นคุณแม่คุณก็ได้เขาตามคอยช่วยเหลือคุณตลอดอยู่นะเดือนนี้ก็เช่นกันโดยเฉพาะในเรื่องของการของงานนะครับติดขัดปัญหาอะไรก็พยายามลองเข้าหาเขาดูนะ เอามาดู การเงินรายรับรายได้กันบ้างนะครับ ดาวพฤหัสดาวการเงินนะครับดาวโชคลาภเนี่ยยังคงทับลัคนาจุดเกิดอยู่ ได้นระเกณฑ์องค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์นะครับการเงินนั้นผมยังมองว่า ยังดีอยู่นะสำหรับชาวกุมถึงแม้ว่าช่วงนี้มันอาจจะ drop ลงไปบ้างนะครับอาจจะหาเข้าได้น้อยกว่าช่วงที่ผ่านๆมาหรือว่า หายากขึ้นนะครับแม้กระทั่งรายจ่ายเองมันก็มีเพิ่มขึ้นนะครับแต่ผมก็ยังมองว่ายังไม่เป็นปัญหากับพวกคุณนะ หรือต่อให้สะดุดยังไงเดี๋ยวเดียวก็จะผ่านไปได้นะครับจะมีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือว่ามีเงินจากบางช่องทางนั้น ไหลเข้ามาในระบบให้มันหมุนเวียนง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ ดาวการเงินยังคงทับตัวอยู่อย่างนี้นั้นจะหยิบจะจับอะไรก็ยังเป็นเงินเป็นทองอยู่นะครับยังคงเป็นผลกำไรอยู่ทำมาค้าขายก็ยังคงได้อยู่ถึงแม้ว่าอาจจะต้องกระทุ้งยอดอัดโปรโมชั่นหรือว่าใช้ความพยายามมากสักนิดหนึ่ง นะครับในการที่จะพยายาม นะ ขายออกไปแต่ก็จะยังได้อยู่นะครับปากแรกของเดือนเนี่ยการเงินยังดีอยู่นะยังหาได้ง่ายอยู่งานอิสระอาชีพเสริมจ็อบพิเศษพวกนี้ จะปังมากนะครับเงินจะเข้าดีมาก แต่มันก็มีรายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายอยู่เป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องแบกรับอยู่นะครับส่วนมากก็จะเป็น รายจ่ายเพื่อส่วนรวมนั่นแหละครับหรือว่า ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวกับรถกับบ้านที่อยู่ที่อาศัยพวกนี้มันก็จะมีอยู่ แต่มันก็จะเป็นรายจ่ายที่คุณรู้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้ว หรือว่าเตรียมไว้อยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะมีอะไรฉุกเฉินนะครับ แต่พอขยับเข้ามาในช่วงปากหลังของเดือนนะระมัดระวังค่าใช้จ่ายส่วนตัวกันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ โดยเฉพาะนักช็อปนักชิม นะ และหากมีการลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับคนใกล้ตัวหรือว่าเราญาติๆนะ ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ชะลอได้ก็ขอให้ชะลอออกไปก่อน เพราะว่ามีโอกาสที่จะ เสียเปรียบสูงมากนะครับ ยิ่งเป็นอะไรที่คุณไม่ถนัดหรือว่า ไม่ค่อยรู้เนี่ยยิ่งไม่ควรที่จะเสี่ยงเลย อันนี้ก็ขอเตือนกันอีกเรื่องนะครับ หากใครมีเหตุการณ์ ในลักษณะนี้เข้ามานะ เอาก็เอาเป็นว่าการเงินนั้นยังคงดีอยู่นะ ถึงแม้ว่างานมันจะดูมีปัญหาอยู่บ้าง แต่การเงินก็ยังคงโอเคอยู่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าชาวกุมหลายคนนั้น มีกระเป๋าสำรองก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เอามาดูที่ความรักกันบ้างนะครับ ความรักของชาวกุมนั้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะต้องมีเตือนกันไว้บ้างนะครับ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นั่นแหละ ดาวพระอังคารกับดาวศุกร์นั้นอยู่คู่กันกุมกันที่เรือนปัตตานีคู่ครองคู่สัญญาหุ้นส่วนนะครับ มีพระเกศเข้ามาหนุนส่งอีก จะมีเสน่ห์มากต้องบอกอย่างนี้ละครับ ต่างเพศรุมล้อม กับคู่ที่อยู่ด้วยกันนั้น หรือว่าทำงานด้วยกันใกล้ชิดกันไม่ได้ห่างกันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรมาก อาจจะมีปากเสียงกันอยู่บ้างในช่วงกลางๆเดือนนะครับ ดาวปัตตานีเป็นมหาจักรอยู่ที่เรือนอริ ส่วนตัวคุณนั้นอ่อนกำลังอยู่ที่เรือนพันธุก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ เดือนนี้อย่าดื้อกับคู่ครองนะครับ พยายามสงบปากสงบคำเอาไว้สักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าคู่อาจจะดูแข็งๆไปบ้าง ปากไวไปอยู่สักนิดหนึ่งนะ กุมต้อง ยอมอ่อนเข้าไว้นะครับ อย่าแข็งเดือนนี้นะครับ อย่าลืมที่บอกเสน่ห์อยู่ที่ปากนะครับ พูดเอา อยากมีเรื่องก็พูดเอา อยากได้ดีก็พูดเอา <laughs> นะครับ ต่อให้ถูกผิดยังไงจะงัดข้อกันเดือนนี้คุณก็แพ้ผมบอกเอาไว้อย่างนี้แหละ เอานะเดือนเดียวนะครับ อย่าไปสนใจอะไรมาก ทำหน้าที่ของตัวเองเป็นพอนะครับ เรื่องของคนอื่นพักเอาไว้ก่อน พักสมองไปนะครับ อีกอย่างนะครับ หากจำเป็นต้อง มีความสัมพันธ์กับ ต่างเพศนะครับ หากมีคู่อยู่แล้วนะ คุณต้องวางตัวให้ดีนะครับ เดือนนี้มีโอกาสเกิดปากเสียงในเรื่องของ ชู้สาวหรือว่าบุคคลที่สามมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะด้วยความเข้าใจผิดหรือว่าเข้าใจถูกก็ตามแต่ต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับ เพราะว่าดาวศุกร์ที่มาเล็งลัคนาอย่างนี้นั้น ถึงแม้จะบอกว่ามีเสน่ห์แต่ว่าพระศุกร์ท่านก็เป็นพินทุบาทด้วยนะ สำหรับคู่ไหนที่ต้องห่างกันนะครับ จะด้วยเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันอยู่ห่างกันเดือนนี้ บอกเอาไว้ก่อนเลยนะ จะมีคนเข้าหาเยอะต่างเพศเข้าหาเยอะ ระมัดระวังใจของตัวเองให้ดีถึงแม้จะบอกว่าจะมีโชคมีลาภจากต่างเพศ แต่หากมีคู่อยู่แล้วหรือว่าวางตัวไม่เป็นก็อาจจะ เลยเถิดได้ง่าย ๆเลยนะครับ ส่วนคนโสดนั้นระมัดระวังนะครับ จะไปมีความสัมพันธ์กับบุคคลที่ เขามีสถานะไม่โสดนะครับ หรือมีคู่อยู่แล้ว หรือไม่ก็ นะครับอาจจะมีเข้ามาพร้อมกันหลายคนมีเสน่ห์เยอะจัดบางทีเข้ามาพร้อมๆกันมันก็วุ่นวายเกินไปอ่ะเนาะ ส่วนคนที่ดูใจกันอยู่หรือว่าคบหากันอยู่เดือนนี้ระมัดระวังจะถูกเผด็จศึกนะครับ มีโอกาสมากเลยทีเดียวที่จะถูกรวบหัวรวบหาง ถ้าคิดจะแค่บริหารเสน่ห์ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เดี๋ยวจะโดนงาบแล้วก็ลากลงไปกินในน้ำเอาได้ง่าย ๆ เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกไม่เตือน เอ้าฝากกันเอาไว้เท่านี้กับชาวกุมนะครับ ก็ มีเรื่องเตือนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ มีคนคอยช่วยคุณอยู่ ต้นเดือน ก็อาจจะอึดอัดอยู่นิดนึงระวังช่วงกลางเดือนนั่นแหละครับ อุณหภูมิไม่ค่อยที่จะดีมากนักสักเท่าไหร่แต่ว่าพอเลย กลางเดือนไปแล้วเข้าปลายเดือนมันก็จะเย็นลงถึงแม้จะบอกว่า มันดีขึ้นได้ไม่เต็มปากสักทีเดียวแต่มันก็จะเบาลงเยอะเลยทีเดียว งานเงินเองก็จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น รายจ่ายก็จะจับจ่ายใช้สอยได้สะดวกสบายใจมากขึ้น เสน่ห์ในตัวนั้นแรงขึ้น แต่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ เอาสวัสดีครับต้องไปแล้ว